สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MuMinimal นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เรามาเล่น Pick a card กันว่าความรักของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะคะ ตั้งใจเลือกนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะ ไพ่ใบที่ 1 นะคะ Oracle ขึ้นว่า Karmic Relationship ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้นะคะ เรามาระวังนะคะ การเป็นคู่เวรคู่กรรม แต่ว่าการเป็นคู่เวรคู่กรรมในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจะรักกันไม่ได้จะคบกันยาวนานกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าเวลามันมีความรักก็จะแบบสุขก็สุขมากเวลาทุกข์ก็ทุกข์มากเช่นกัน ไปทำบุญร่วมกันเยอะๆนะคะ กองที่ 2 ค่ะ ขึ้นกอง of Thunder นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนนะคะ ชาวธาตุลมค่ะกุมตุลมิถุนเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปถูกใจคนคนนี้ก็ได้ หรือคนที่มีลักษณะบุคลิกของคนแบบดูดีนะคะ คิดไวทำไวพูดไวทำอะไรแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ หน้าตาดูดีเข้ามาจีบหรือเข้ามาชอบคุณก็ได้ค่ะ ส่วนไพ่ใบที่ 3 นะคะขึ้น Ambition ในอาทิตย์นี้นะคะ คนโสดนะคะ จะมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมีเสน่ห์ทำดึงแรงดึงดูด ให้คนเข้ามาจีบให้คนมาชอบนะคะ คือช่วงนี้คุณจะเสน่ห์แรงเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นขยันโปรยเสน่ห์เข้าไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาสนใจมีคนมาชอบ ถ้าถูกใจนะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะคะ หรือว่ากดติดตาม TikTok ของช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย